ครูปูนมีออเดอร์บราวนี่10 ถาด
ฮะ
แต่เขาจะรับตอนเย็นนะ ทันไหม
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
11 โมง
11 โมง รับตอนเย็น ก็ได้
และสรุปอะจะทำทันไหม
คิดว่าทันนะ เดี๋ยวเราจะลองอบ แบบหลายชั้นพร้อมกันไปเลย จะได้ลองเตาด้วย
ฟิล์มใช่ไหม
แน่นอนฟิล์มแน่ๆ มีทั้ง4ชั้นเดี๋ยวอบ2ถาดไปเลย อันนี้นะเราก็ใช้โหมด convect โหมด convect เนี่ยก็คือจะใช้เป็นพัดลมร้อน ความร้อนมันก็จะกระจายทั่ว เราก็เลยอบทีละ2ถาดพร้อมกันได้ อันเนี้ยจริงๆถ้าเป็นคุกกี้หรือขนมชิ้นเล็กๆเนี่ยก็ 3-4 ถาดพร้อมกันได้เลยนะ ตัวนี้มันมีตั้งหลายโหมดเลยนะ มีโหมดโปรแกรม convect มีโปรแกรมบนล่าง มีบนล่างพัดลม มีไฟล่างอย่างเดียวด้วย คือ perfect มากอะตัวเนี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราโอ้ยร้อนจังเรามาดูกัน ว้าว ยังฟิล์มสวยเหมือนเดิมเลย ทีนี้จะอบกี่ร้อยถาดก็ไม่กลัวแล้วจ้า อบหลายชั้นได้สบายๆเลยค่ะ เตาอบ Built-in SMEG เตาอบตัวแรกสำหรับมือใหม่สายเบเกอรี่ ตัวเดียวจบครบทุกฟังก์ชันต้องตัวนี้เท่านั้นค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปการทำขนมไปแล้วนะคะ เราจะมารีวิวตัวฟังก์ชันในการทำขนมของเตาอบ SMEG กันค่ะ ฟังก์ชันทั้งหมดนะคะ มีด้วยกันอยู่ 8 ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกก็คืออบไฟบนล่างนะคะ ฟังก์ชันที่ 2 คือฟังก์ชันย่าง 3 ไฟล่าง 4 จะเป็นอบแบบพัดลมเทอร์โบ 5 จะเป็นโหมดประหยัดไฟ 6 เป็นโปรแกรมบนล่างพัดลม 7 จะเป็นย่างพัดลม 8 นะคะ จะเป็นโปรแกรม Convection หรือโปรแกรมเตาอบลมร้อนค่ะ แต่หลักๆในการทำขนมนะคะ เราจะใช้อยู่ไม่กี่ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกที่เราใช้เป็นประจำก็คือไฟบนล่างนะคะ ตัวไฟบนล่างเนี่ยจะทำให้ความร้อนสม่ำเสมอทั่วทั้งเตานะคะ สามารถอบได้ทั้งเค้กขนมปังนะคะ หรือว่าจะเป็นคุกกี้ได้ทุกเมนูเลยค่ะ ส่วนอีกฟังก์ชันที่สำคัญนะคะก็คือฟังก์ชันอบไฟล่างนะคะ เวลาที่เราต้องการอบขนมให้หน้าไม่ปูดแตกหรือไม่อยากได้หน้าขนมที่มีสีเข้มนะคะ เราก็จะใช้โปรแกรมอบแบบไฟล่างค่ะ ส่วนโปรแกรมสุดท้ายนะคะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ตัวโปรแกรม Convex ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่ใช้พัดลมร้อนในการทำความร้อนนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเลือกใช้โปรแกรมนี้จะสามารถอบได้ 2-5 ชั้นไปพร้อมๆกันนะคะ สามารถอบขนมได้ทุกชนิดค่ะ จะเห็นว่าด้านในเตานะคะจะมีตะแกรงนะคะที่สามารถเสียบได้ถึง 5 ชั้นด้วยกันค่ะ แล้วก็ภายในเตาก็มีความกว้างนะคะทำให้เราสามารถอบได้หลายชั้นในโหมด Convex ค่ะ สรุปแล้วนะคะ เตาอบ Built-in SMEG ตัวนี้นะคะทำได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็สามารถใช้เตาอบตัวนี้อบขนมได้ทุกเมนูค่ะ